สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจว่าอังกฤษนั้นกำลังเสี่ยงกับเกิดวิกฤตเศรษฐกิจซ้ำรอยปี 1976 ซึ่งเคยสร้างความเสียหายอย่างหนักขณะที่หนี้สินและต้นทุนการกู้ยืม พุ่งสูงขึ้นนะครับและกำลังก่อให้เกิดความข้อกังขาต่อแผนงบประมาณของพรรคแรงงานนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำได้เตือน ว่าเรื่องนี้กำลังจะก่อวิกฤตอย่างหนักให้กับทางด้านอังกฤษ เช่นเดียวกับทางด้านฝั่งของเยอรมนีนะครับเมื่อทางด้านนายกรัฐมนตรีฟรีดริช เมิร์ซออกมาเตือนนะครับว่ารัฐสวัสดิการของเยอรมนีไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ในรูปแบบเดิมเนื่องจากข้อจำกัดทางการเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ หนังสือพิมพ์ The Telegraph นั้นรายงานถึงวิกฤตนะครับที่เกือบ 50 ปีก่อนทำให้รัฐบาลพรรคแรงงานในขณะนั้นต้องขอกู้เงินฉุกเฉินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF หลังจากที่งบขาดดุลและเงินเฟ้อควบคุมไม่ได้กลายเป็นหนึ่งในวิกฤตครั้งเลวร้ายที่สุดของอังกฤษหลังสงครามโลกซึ่งเงินช่วยเหลือในครั้งนั้นนำไปสู่การตัดงบประมาณอย่างรุนแรงและพรรคแรงงานก็เสียอำนาจในอีกไม่กี่ปีถัดมา ขณะนี้ราเชล รีฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำลังเผชิญคำเตือนที่คล้ายกันโดยมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดช่องว่างด้านการคลังมากถึง 50,000 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 68,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ดอกเบี้ยจากหนี้ของประเทศจะพุ่งทะลุ 111,000 ล้านปอนด์โดยหนี้สาธารณะขณะนี้สูงกว่า 96% ของ GDP คิดเป็นมูลค่าประมาณ 2.7 ล้านล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภาระหนี้ที่หนักที่สุดในโลกพัฒนาแล้วต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรอายุ 30 ปีทะยาน ขึ้นไปเกิน 5.5% สูงกว่าของสหรัฐและกรีซจากข้อมูล ของทางด้าน แจ็คจิส ชาดาอดีตผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเขาบอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในขณะนี้อันตรายพอๆกับช่วงเวลาก่อนที่อังกฤษนั้นจะขอกู้เงินจาก IMF ในปี 1976 พร้อมเตือนว่าอังกฤษนั้นอาจจะประสบปัญหาในการจ่ายเงินบำนาญและสวัสดิการสังคม แอนดรูเซนเทนอดีตกรรมการนโยบายของธนาคารกลางอังกฤษนะครับระบุว่าราเชล รีฟกำลังนำพาเศรษฐกิจอังกฤษไปสู่วิกฤตคล้ายปี 1976 อดีตรัฐมนตรีคลังอย่างเดนิส ฮีลี่ในช่วง ปลายปี 2025 หรือว่า 2026 ก็ บอกว่าพรรคแรงงานนั้นกำลังเร่ง เงินเฟ้อผ่านการขึ้นภาษีการกู้ยืมและการใช้จ่ายจำนวนมากซึ่งมันจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ไปจนถึงปีหน้า คำเตือนเหล่านี้มีขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่รีฟจะนำเสนองบประมาณประจำฤดูใบไม้ร่วงครั้งแรกของเธอซึ่งคาดว่าเธอจะประกาศขึ้นภาษีเพิ่มเติมเพื่อชดเชยช่องว่างด้านงบประมาณซึ่งนักวิจารณ์มองว่าอาจยิ่งซ้ำเติมภาวะถดถอยรัฐบาลพรรคแรงงานนั้นยังเผชิญกับความท้าทายทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นรวมถึงกระแสสนับสนุนที่ลดลง ในขณะที่ทางด้านไนเจล ฟาราจ ผู้นำพรรค Reform UK ก็บอกว่านี่มันเหมือนกับยุค 1970 ซ้ำรอยอีกครั้ง ขณะที่เคมิบาเดนอกผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมก็ออกมาบอกว่าต้นทุนการกู้ยืมที่พุ่งสูงคือผลลัพธ์จากความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจของพรรคแรงงาน ลอนดอน เวลานี้ก็กำลังดำเนินการในการที่จะเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมให้ถึง 2.5% ของ GDP ภายในปี 2027 เพื่อให้สอดคล้องกับพันธกรณีของนาโตอังกฤษนั้นยังคงเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนยูเครนที่เข้มแข็งที่สุดโดยมอบการช่วยเหลือทั้งทางทหารและการเงินหลายพันล้านปอนด์ซึ่งยิ่งทำให้ภาวะด้านการคลังของประเทศนั้นตึงตัวมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีอย่างฟรีดริช เมิร์ซออกมาเตือนนะครับว่ารัฐสวัสดิการของเยอรมนีเองก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ในรูปแบบเดิมเนื่องจากข้อจำกัดทางการเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องฟรีดริช เมิร์ซนั้นกล่าวถ้อยแถลงเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ระหว่างการปราศรัยต่อสมาชิกพรรคสหภาพประชาธิปไตยคริสเตียนหรือว่า CDU ในเมืองออสนาบรุกรัฐโลเวอร์แซกโซนีซึ่งเป็นที่ตั้งของผู้ผลิตรถยนต์โฟล์คสวาเกน บอกว่ารัฐสวัสดิการในรูปแบบที่เรามีทุกวันนี้ไม่สามารถจัดหาเงินทุนได้อีกต่อไปด้วยศักยภาพทางเศรษฐกิจที่มี พร้อมเรียกร้องให้มีการประเมินระบบสวัสดิการขั้นพื้นฐานใหม่โดยระบุว่าการใช้จ่ายด้านสวัสดิการแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 47,000 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 55,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้วและยังคงเพิ่มขึ้นในปีนี้ค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการพุ่งสูงขึ้นและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอีกปีนี้เนื่องจากว่าประชากรของเยอรมนีมีอายุเฉลี่ยสูงขึ้นและอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นนั่นเอง ประเทศให้การสนับสนุนในหลายรูปแบบรวมถึงเงินช่วยเหลือที่อยู่อาศัยและบุตรเงินว่างงานเงินอุดหนุนครอบครัวและการดูแลผู้ป่วยรวมถึงผู้สูงอายุอย่างไรก็ตามด้วยเศรษฐกิจที่ซบเซาในปีนี้อันเนื่องมาจากปัจจัยโครงสร้างวัฏจักรทางเศรษฐกิจภาระต่อระบบสวัสดิการจึงเพิ่มขึ้นโดยผู้รับผลประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นพลเมืองเยอรมนีแต่ก็มีสัดส่วนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติด้วย ในการกล่าวสุนทรพจน์เดียวกันนี้ฟรีดริช เมิร์ซบอกว่าเยอรมนีนั้นกำลังประสบกับวิกฤตโครงสร้างไม่ใช่แค่ความอ่อนแอชั่วคราวและยอมรับว่าการนำเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกลับมาเข้ารูปเข้ารอยนั้นยากกว่าที่คาดเอาไว้ จากที่เคยเป็นพลังขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจสหภาพยุโรปเยอรมนีนั้นกลับชะลอตัวลงอย่างมากตั้งแต่ปี 2017 โดย GDP เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 1.6% คำเตือนของฟรีดริช เมิร์ซมีขึ้นในขณะที่ข้อมูลอย่างเป็นทางการแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจเยอรมนีนั้นหดตัว 0.2% ในปีที่ผ่านมาหลังจากหดตัว 0.3% ในปี 2023 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ต้นทศวรรษ 2000 ที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปหดตัวต่อเนื่อง 2 ปีติดต่อกัน การผลิตภาคอุตสาหกรรมลดลงในช่วงที่โอลาฟโชดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและยังคงอ่อนแอลงในสมัยของฟรีดริช เมิร์ซโดย GDP ลดลง 0.3% ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ตามข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานสถิติของเยอรมนีโดยปัจจัยหลักผลักดันภาวะถดถอยได้แก่ราคาพลังงานที่สูงขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นและการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะ นั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจของชาติในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษซึ่งแม้ว่าพวกเขานั้นเนี่ยจะ Brexit ออกจากสหภาพยุโรปแต่ว่าเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงผูกพันกันกับชาติอื่นๆในภูมิภาคนั้นก็ทำให้พวกเขานั้นตกอยู่ในภาวะลำบากเช่นเดียวกับเยอรมนีนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นไปคว่ำบาตรเรื่องของพลังงานจากทางด้านรัสเซียทำให้พวกเขานั้นต้องใช้พลังงานราคาแพงและที่พบเห็นนั้นก็คือภาวะราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นและอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนั้นกำลังดำเนินการทำให้ประเทศนั้นเข้าสู่ภาวะวิกฤตโดยเฉพาะการที่ฟรีดริช เมิร์ซนั้นออกมายอมรับนะครับว่าเวลานี้เรื่องของการจ่ายรัฐสวัสดิการนั้นเนี่ยคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่ยังไม่ได้มีการประกาศกันออกมานะครับว่ารัฐสวัสดิการที่ทางการเยอรมนีนั้นได้ดูแลประชาชนนั้นจะออกมาในรูปแบบไหนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารนะครับจากต่างประเทศไม่ว่าเรื่องราวสถานการณ์ความขัดแย้งที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกในเวลานี้เรื่องราวการเมืองระหว่างประเทศนะครับรวมถึงเรื่องราวแบบนี้ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญเรามีมาฝากคุณผู้ชมกันในทุกๆวันนะครับ รวมถึงเรื่องของข่าวสารด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมเทคโนโลยีและก็เรื่องของดาราศาสตร์นะครับก็มีมาฝากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันดังนั้นคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับรวมถึงแชร์ข่าวที่ท่านชื่นชอบให้คนอื่นนั้นได้ติดตามร่วมกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละ100บาท300บาทหรือว่า600บาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat นะครับสำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบในแต่ละข่าวก็ทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนนะครับผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 ครับ 169-342-5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ